วัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูโมเมนต์เรื่องราวน่ารักกันอีกแล้วครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางนักตบลูกยางสาวไทยได้มีการไลน์ถึงหมอเอ็กซ์ซึ่งเป็นคุณหมอที่ตอนนี้หมอก็เดินทางไปสมทบกับสาวไทยของเราเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อที่จะมีการทำร่างกายฟื้นฟูต่างๆ สาวไทยของเราก่อนหน้านี้ก็ส่งไลน์บอกหมอเอ็กซ์ว่า อยากให้ช่วยหิ้วมาม่ามาให้หน่อย ก็สาวๆของเราน่าจะคิดถึงรสชาติอาหารไทยกันแล้วครับ หมอเอ็กซ์ก็จัดให้ก็ได้มีการไปซื้ออาหารต่างๆ แล้วตอนนี้หมอเอ็กซ์ก็ถึงบราซิล แล้วก็ได้เอาอาหารนี้ให้กับนักตบลูกยางสาวไทยของเราเรียบร้อยแล้วครับ สาวไทยของเรายิ้มแก้มปริเลย แต่ละคนก็น่าจะปลื้มปริ่มกันมากๆเลยครับ อาหารรสชาติไทยไปถึงห้องแล้ว โดยอาหารที่หมอเอ็กซ์ซื้อมาก็หลากหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริก น้ำจิ้มซีฟู้ด มะม่วงสำเร็จรูปก็มี หรือว่าจะเป็นมาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต่างๆ ก็แจกจ่ายแบ่งกันไปครับ น่ารักมากๆเลยครับ ต้องขอบคุณหมอเอ็กซ์ด้วย ที่จัดให้ตามคำขอของสาวไทยของเรา ซึ่งก็มีแฟนๆ หลายๆ คนที่เป็นห่วงในเรื่องของการทานอาหารของสาวไทยก็ต้องบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงแน่นอนครับ เพราะว่าสาวๆ ของเรานั้นย่อมรู้ดี จะทานอะไรก็ตามความพอเหมาะอยู่แล้วครับ แฟนๆ สบายใจได้เลยครับ